ก็อาจจะมีแข่งแต่ก็อาจจะเป็นแบบอื่นแค่นั้นเอง
เหมือนอยากให้มีกฎเพิ่มแต่เกมไม่จดขอจดให้นะครับ
เขาทำมาเขา เราก็ไม่ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์เราหรือไม่มีเราก็เราแค่แค่ไม่ต้องทำจบ
อืม
อืมแต่ถ้ามันมีจริงๆที่ถ้าเขาไปเช็คเจอแล้วมันมีกันจริงๆอ่ะแล้วเขาจดมั่งอันนี้ผมว่าปวดหัว
เพื่อนกูมาแล้ว
User was moved to your channel.
หรอเพื่อน
ครับผม
เออคือมันมีคนโดมาถามอะมันถามกูแบบสี่ห้าทีแล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้หลุยเบาๆได้ป่ะหลุย มึงก็ไปถามเขาสิคนดูเขาอยากรู้มันถามว่า ไอ้เรื่องลิขสิทธิ์อะไรอ่ะ ที่มันมีไอ้ลิขสิทธิ์อ่ะ
ที่อะไรวะ อ๋อ อ่าเห็นแล้ว
เออเขาบอกว่าเมืองเราจะแข่งได้อยู่ไหม เขาบอกว่าเมืองเราไม่น่าแข่งได้แล้ว
ไม่ถึงไม่ถึงชะตานะ
ใช่
แต่มันก็แข่งได้แหละกูคิดว่ามันแข่งได้นะ ว่าเราก็เอา เอาแรงบันดาลใจมาจากเกมอื่นสมมติ มันเป็นชิงธงแล้วก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นกูคิดว่ามันน่ามันน่าจะไม่มีปัญหานะอันนี้กูอันนี้กูยังไม่ชัวร์นะกูยังไม่ชัวร์ว่าว่ามันมันมันเป็นแบบไหน ถูกปะ
กูไม่รู้ อืม
กูยังไม่ชัวร์เพราะกูก็นั่งดูคนพูดคนโตที่แกพูดเขาเขาพูดกันอ่ะกูก็ฟังฟังกูไม่ได้ไม่ไม่ได้มานั่งพูดอะไรไง
คนโตคือใครวะ
เรื่องทุกอย่างอะไรที่แกพูด
มึงมึงได้ดูแล้วใช่ไหมข่าวอ่ะ
เออเห็นเห็นอยู่
อืมมันก็เด็กมันก็มาถามมันกลัวมันแข่งไม่ได้มันก็เหมือนมันรอดู
ไม่แต่แต่แต่ว่าถ้า มีหลายคนนะมีมีมีหลายคนมากๆที่เข้ามาที่เข้ามาคุยกับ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 กูเรื่องเนี้ย แล้วก็ มันจดได้จริงเนี่ยปวดหัวนะ ว่า อันนี้มันยังไม่ชัวร์ไงว่ามันไม่ยังไม่รู้จริงไงว่าเขาจดได้หรือไม่ได้ถูกปะ
อืม
ถ้ามันจดได้จริงปวดหัวนะ
ปวดหัวเรื่อง
อย่างนี้คนที่แม่งคิดบ้านคิดอุ่มเอ๋อถ้าเขาไปจดมาปวดหัวเลยนะถ้ามันได้จริงๆนะอันนี้ในกรณีที่ได้จริงๆ
อ่า ปวดหัวนี่ก็คือไม่ไม่สามารถทำได้เหรอ
มันมันมัน เออคนคนที่เขาคิดจริงๆอ่ะ เขาจะไปไล่จดสมมุติถ้าเขาอยากจะไล่จดขึ้นมาแล้วถ้ามันในอยู่ในกรณีที่มันจดได้จริงๆนะต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้ามันจดได้จริงๆแล้วพวกนี้ไปจดขึ้นมาเนี่ย ไปนะ
หึ
อ้าว
เขาเป็นคนคิดเหรอ
สมมุติถ้ามัน ไม่ก็หมายถึงว่าสมมุติถ้า เรื่องนี้มันจดได้จริงๆเนี่ยแล้วเรื่องอื่นที่ที่ทุกคนคิดอะ
อืม
แต่เขาไปจดขึ้นมาเนี่ย รุ่นเด็กรุ่นใหม่จะอยู่กันยังไง หมายถึงนะสมมุติถ้ามันได้นะในกรณีถ้ามันได้นะแต่กูไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่า
เด็กรุ่นใหม่ อืมอืม
แบบบ้านอย่างเงี้ยสมมติถ้าใครใครมาคิดก่อนแล้วเขาบ้าบอไปจด อุ่มเอ๋ออย่างเงี้ย get get ไหมถ้าไปจดถ้าถ้ามันจดได้แล้วพวกนี้ไปจดขึ้นมาเนี่ย
อ่า เออว่ะ
ปวดหัวปวดหัวอันนี้ปวดหัว แต่กูก็ก็ยังไม่ชัวร์ไงกูก็รอดูพวกคนโตๆเขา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 พูดคุยกันอยู่ว่ามันจดได้หรือไม่ได้กูก็ได้แค่รอ กูก็ได้แค่รอ
คนดูมันเม้นอยู่เนี่ย คนดูบอกมันจดไม่ได้ครับ
ไม่นี่กูไม่รู้อย่าอย่าอย่าไปเพิ่งพูดเลยว่าจดได้จดไม่ได้อะ ผมก็ได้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 แค่รออย่างเดียวแต่ว่า
Wake up.
ถ้าถ้ามันออกมารูปแบบที่จดได้เนี่ย มันก็จะ มันมันจะเป็นแบบนั้นไหมแบบที่ผมพูดอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นไหม เออว่าคนคนอย่างนี้คนบ้าๆบอๆเขาก็จดปวดหัวทีนี้
คน ก็คือเขาแบบอยากทำอะไรเขาก็แค่ไปจดไม่อยากให้เขาคนคนอื่นเขาทำตามก็แค่แบบไปจดใช่ป่ะ
เออก็ก็นั่นก็ตรงนั้นนะกูคิดว่ามันน่าจะเป็นผลที่ตามมาถ้ามันจดได้จริงๆ
อืม สมมุติว่ากูอยากทำข้าวกะเพราไข่ไข่เจียวเงี้ยกูไปจดได้ป่ะ คนอื่นใครทำตามกูฟ้องเงี้ยได้ป่ะ
กูไม่รู้ไงนี่กูไม่รู้ เออแต่ส่วนเรื่องแข่งอ่ะ ก็ก็ ก็แข่งต่อครับ ก็แข่งต่อหมายถึงอนาคตก็ก็ยังทำอยู่แต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบที่ แบบเดิมแค่นั้นเองก็ก็คิดกันแบบใหม่ขึ้นมามันก็มันก็จบ ไม่รู้หรอกว่าจดได้ไม่ได้แต่ว่าเราก็เลี่ยงดีกว่าถูกไหมตามตาม
ก็ดู
และเรื่องเป๋ที่เขาแซะพวกพี่ว่าด่ากันแทบตายสุดท้ายรักกัน
ตามตาม ความรู้สึกคนเราก็ต้องเลี่ยงเพราะว่าเอาจริงๆมันมีมันมี มันมีแรงบันดาลใจมาจากหลายเกมมากๆเราดูจากหลายเกมก็ก็ก็ได้
แป๊บนึงเพื่อน และเรื่องที่เขาแซะพวกพี่ว่าด่ากันแทบตายสุดท้ายรักกันคืออะไรครับ แซะใครแซะอ่ะ มีด้วยเหรอ
ไอ้มึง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 พูดเลยก็ได้กูไม่รู้ว่าเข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 าแซะใครไง
ผม
ไม่รู้
ผมไม่เห็นนะ มันมีด้วยเหรอครับ
แต่ว่าเรื่องเรื่องแข่งอ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้
มึงอ่านให้ไอ้คิงฟังดิไม่มีทางจดลิขสิทธิ์ได้เพราะเราเล่นเกมของเครือล็อกสตาร์แล้วจะมาจดลิขสิทธิ์ในเกมคนอื่นได้ไง
ก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไงถูกไหม ก็มันมันก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าได้จริงๆอะสิ่งที่มันจะตามมาผมกลัวแค่จะเป็นเรื่องที่ผมพูดเฉย
อืม มีเหรอ ไอ้แซะนี่คือแซะอะไรนะเมื่อกี้ที่บอกว่าสุดท้ายไปเลียปากกันคืออะไรครับ เขาอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อหรือเปล่า
มันจดได้ไม่ได้อยู่ที่ว่าเมืองเขาอะเป็นคนคิดค้นเริ่มคิดมาก่อนหรือเปล่า ห้ามมีคนทำมาก่อ
อะไรอ่ะไอ้นี่โดมาว่าอะไรอ่ะ มันจดได้ไม่ได้อยู่ที่ว่าเมืองเขาอ่ะเป็นคนคิดค้นเริ่มคิดมาก่อนหรือเปล่า ห้ามมีคนทำมาอะไรอ่ะ
ก็ถึงบอกว่าเรา เราพูดไม่ได้หรอกว่าจดได้ไม่ได้แต่ถ้ามันได้มามัน สิ่งที่มันจะตามมามันก็จะปวดหัวคิดว่าปวดหัวแน่นอน
ฟันธงพวกพวกแม่งก็ก๊อปมา ซี เอส โก นี่มานี่อะ ยืนฐานสองฝั่งแบ่งตำแหน่งเท่าๆกันแบบโมโมบ้า พวกมันก็ก๊อปเขาวุ่นไปหมด
แต่เรื่องแต่เรื่องด่าแซะอันนี้ก็ไม่รู้ยังไม่รู้ไงว่าว่าด่าใคร
มันมีเหรอ
ผมก็ยังไม่รู้อาจจะด่า
เออ
แซะกับลุงหรือว่าอาจจะแซะแจ็คกับผมผมก็ไม่รู้ไงผมก็ไม่รู้ว่าว่าว่าแซะใครอันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่พูดดีกว่า
ชอบจริงเลยเนาะไอ้พวกขี้แซะเนี่ยชอบจริง กูชอบกูชอบนะแบบเนี้ยกูชอบชอบมากๆด้วย
ก็ชี้แจงแค่แค่เรื่อง เรื่องลิขสิทธิ์
อืม
ว่าถ้ามันจริงมาเราเราก็ต้องเราก็ต้องทำอย่างอื่นทำแบบอื่นแค่นั้นเอง อย่างเช่นไอ้ไอ้เจ็ดประเทศเนี่ยที่เราทำมันมัน
เอา
เอาจริงสตาร์แทบจะได้ผลประโยชน์น้อยมากเลยนะเจ็ดประเทศที่ที่ที่ทำเนี่ย
ถูก
แต่ว่าผลประโยชน์ก็จะไปอยู่กับคนที่ เมืองคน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 ที่เมืองยังไม่เต็มมันจะได้ตรงนั้นอ่ะมันมันมันช่วยกันตรงนั้นนะไอ้เรื่องเจ็ดประเทศอ่ะผมว่าคงคงไม่น่าเกี่ยวเรื่องเจ็ดประเทศอยู่แล้วถูกไหม
อืม เข้าใจ ไม่รู้ครับเขาไม่ได้เอ่ยชื่อก็ไม่เป็นไรครับมันมีคนที่บอกไม่ได้เอ่ยชื่อมันแท้ไม่ได้เอ่ยชื่อผมผมไม่ให้ค่าอยู่แล้วครับ ผมว่าตัวผมมีค่ามีค่ามากกว่าเขาอยู่แล้ว เห็นผมเป็นอย่างนี้นะผมก็มั่นใจในตัวผมระดับหนึ่งอะ สนใจแล้วครับ ใส่หัวด้วยผมก็เลยแบบไม่รู้ไงผมก็ที่ผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ใจ
จดได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่ใช่เกมตัวเองดันไปจดงงกว่า
แต่เรื่องลิขสิทธิ์อ่ะคนดูรอไปดู คนโตดีกว่าเพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้ตรงนั้นมากไง มันก็มีคนที่
จดได้หรือเปล่าไม่รู้แต่
คนที่มีความรู้ตรงนั้นมากกว่าผม
ไม่ใช่เกมตัวเองดันไปจดงงกว่า ไอ้ไอ้จดหรือไม่จดอะผมไม่รู้ผมเป็นห่วงแค่แบบว่าเรื่องแข่งไงที่เด็กมันโดมาเฉยๆว่า แข่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ด่าไอเอิร์ธทีครับมันทิ้งเพื่อนไปหาห
ก็เลยมาถามคิงให้
ี
อืม
รอรอรอดูคนคนโตดีกว่าครับคนที่มีความรู้มากกว่าผมอ่ะ ก็รอฟัง รอข่าว
แต่ประเด็นคือเขาไม่ได้เป็นเจ้าของเกมจะมาจดรูปแบบการเล่นได้หรอวะ
เอาจริงมันไม่ได้ ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่แล้วเพราะว่า ก็ก็ก็ ก็คิดว่าไม่น่าจัด แบบนั้นแล้ว
เดี๋ยวด่าให้ แป๊บนึงนะ แต่ประเด็นคือเขาไม่ได้เป็นเจ้าของเกมจะมาจด ผมไม่รู้ครับเนี่ยผมไม่รู้ต้องให้คิงตอบครับพวกคำถามแบบเนี้ย
ก็ตอบไปแล้วว่ารอรอผู้ใหญ่ดีกว่าครับผมว่ามันน่าจะมีคนที่มีความรู้ที่ออกมาให้ความรู้ตรงนี้ได้อืม
เออเขาบอกว่าอะไรอะไรท้าเกียนอะไรอย่างเงี้ยคือกูเคยเจอเขาอยู่นะ เขาพูดถึงอยู่
ไม่รู้
ชื่อชื่อ
ก็ให้เด็กให้เด็กไป
ชื่อปุ้ยหรือเปล่าวะ
ไปลองลองฟังเอาเพราะตรงนี้ผมไม่
อุ้ย
ไม่มีความรู้ไง แต่ถ้ามันจดได้ขึ้นมาเนี่ยแล้ว
มึงดูพี่
แล้วคนคนที่เขาบ้านหรือว่าห่ออะไรพวกเนี้ย เขาจดมั่งอย่างเงี้ยโอ้ปวดหัวเลยอันเนี้ยผมผมเนี่ยผมไม่ได้ว่าใครเขาปวดหัวนะผมว่าตัวผมเนี่ยก็ปวดหัวแล้วคนทำเมืองอีกหลายเมืองก็น่าจะปวดหัว
พี่ปุ้ยเออเขาชื่อพี่ปุ้ย ใช่ครับ คิงพูดเซฟเสี่ยวพูดแซะ
แค่เราก็ไปคิด gameplay ใหม่ ก็อาจจะ
อืม
วางระเบิดหรือหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ก็คิดกันไปว่ามันก็มี ก็มีให้เห็นหลายเกมมากๆ
มึงไปดูที่พี่ปุ้ยพูดดิ
แล้วพี่ตอดไม่ไปเดินเล่นวอตซิตี้บ้างหรอพี่เห็นเติมเยอะเดนี้ไม่ไปเดินเล่นเลยนะ
แล้วพี่ตาไม่ไปเดินเล่นบ้างเหรอพี่เห็นเดินเล่นไหนครับ ลุงลุงกูจดอุ่มเอ๋อมั่งได้ปะคืออะไรครับ
ทางมันเพื่อนอย่าไปพูดเลย เออเราเราเราแค่ชี้แจงกับกับ คนที่เล่นเล่นเล่นสตาร์ทาวเฉยๆว่า ก็อาจจะมีแข่งแต่ก็อาจจะเป็นแบบอื่นแค่นั้นเอง
เหมือนอยากให้มีกฎเพิ่มแต่เกมไม่จดขอจดให้นะครับ
เขาทำมาเขา เราก็ไม่ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์เราหรือไม่มีเราก็เราแค่แค่ไม่ต้องทำจบ
อืม
อืมแต่ถ้ามันมีจริงๆที่ถ้าเขาไปเช็คเจอแล้วมันมีกันจริงๆอ่ะแล้วเขาจดมั่งอันนี้ผมว่าปวดหัว ตรงนั้นนะปวดหัวของจริงเลย ตัวผมเองนะไม่ได้หมายถึงใครนะ
เราไปจดไอ้นี่บ้างดิเพื่อนไอเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไปจดจะไปจดได้ไงบ้า
เอาไหมไอ้นี่ไงไอ้ ซ้อมสี่สิบสี่สิบอะ สรุปแข่งได้
แนว gameplay ใหม่แค่นั้นเอง จบ จะได้หรือไม่ได้เราก็เราก็ ก็ไม่ต้องไปยุ่งไงถูกไหม
อืม
เราก็คิดคิด gameplay ใหม่มันไม่ยากอยู่แล้วนี่มันมันมี มีแบบอย่างให้ดูตั้งกี่เกม
อ่ะกูเข้าใจกูเข้าใจมึงถ้ามันก็ต้องรอถูกไหมที่มึงบอกเออรอดูผู้ใหญ่ถูกไหม ได้หรือไม่ได้แต่
อืม ไม่กูกูกูไม่กูไม่ได้รอนะกูถ้าต่อให้ได้หรือไม่ได้กูก็ไม่ทำแค่นั้นเองจบแต่ว่าถ้ามันได้ขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอนาคตอะผมแค่แค่กลัวตรงนั้นเฉยๆตัวผมเองอะหลอนตรงนั้นเฉยๆ
อืม กลัวคนอื่นเขาก็แบบไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันถูกปะ
ไปจ้างจดอย่างเงี้ยปวดหัวดิทีนี้
อืม คนที่เขาเปิดเมืองหลายๆเมืองแบบหลายๆคนที่เปิดเมืองอะ
กูไม่ได้ดูหรอกหลายคนกูดูตัวกูเองเนี่ยแหละว่าถ้าถ้าจดบ้านหรือว่าห่อมาเนี่ยเราอะปวดหัว
มึงถามพ่อมึงดิตอดลูกเฉินอะ
<coughs> อืม แต่เรื่องแต่เรื่องลิขสิทธิ์เราผู้ใหญ่เขา พูดดีกว่าครับ ไม่มีความรู้ตรงนั้นหรอก
ชื่อช่องเขาชื่ออะไรอะฟีฟ่าท้าเกียนอะ อยากไปดูอะ เขาอธิบายเหรอคนดูที่ดูมา
จริง เราเราไปดูแบบแบบอย่างเกมอื่นได้เราก็ จากปกติ แข่งกันยังไงอะชิงธงเหรอแล้วก็แค่เปลี่ยนเป็นระวางระเบิดหรืออะไรก็ เราก็ดู ดูแนวทาง แบบใหม่แล้วก็ไปคิด gameplay แบบใหม่มันไม่น่ายากนะตรงนี้คิดว่า
มึงได้แรงมึงได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเพื่อน
นั่งดูหลายเกมเพราะว่าเอาจริงๆชิงธงมันก็มันก็มีหลายหลายเกมมากๆเลยนะ
อืม
ก็ เขายืนยันว่าจดแล้วเราก็เราก็ไม่ต้องไปทำชิงธงแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
มันมันมีอะไรให้ให้ให้เราทำได้อีกเยอะคิดว่านะ จะได้ไม่มีปัญหาด้วย
อ่าถูก
เพราะเอาจริงๆอ่ะ <coughs> หลังไอ้จากแข่งอารีนา
มันจะไปยากอะไรก็ทำใหม่ให้เฟี้ยวกว่าเขาก็จบ
สตาร์อารีนาเนี่ย มันมันก็มีมันก็มีอันอื่นต่อ อันอื่นต่อที่อาจจะ สนุกกว่าสตาร์อารีนาเออ
อืม
เพราะตัวผมเนี่ยตัวผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัวผมเนี่ยสักเดือนหกเนี่ยผมก็ผมก็น่าจะต้องออกจากตรงนี้แล้ว ผมก็ต้องออกจากจาก จี เอ แล้ว
เออเหมือนกันเหมือนกัน
ผมก็อยากจะทำตรงเนี้ยผมก็อยากทำตรงนี้ ให้มันให้มันแบบ
แล้วแล้วเพื่อนจะรีบพูดทำไมอ่ะ มันดูว่าออกอ่ะ
ไม่ก็ต้องบอกเฉยๆว่ากูก็ไม่อยากกูกูก็ได้เกมอื่นมาถูกไหมสองเกมกูก็ต้องไปทำเกมของกูอ่าแล้วตรงเนี้ยกูจะไม่ไม่ยังไม่ต้องพูด
ไม่เกมเกมไม่ไอเกมไอไอโอเค
อ่าแล้ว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 หลังจากเนี้ย จากสตาร์ทาวก็ก็จะผมก็ยังดูอยู่นี่แหละแต่ว่าก็อาจจะมี คนดูเพิ่มอีกสองสามคน ก็ไปแล้ว
แล้วกูต้องไปด้วยไหมนี่เพื่อน
ก็อยู่นี่แหละ เออแล้ว
อยากไปเนาะไอ้เหี้ย
หลังหลัง
มีแต่พวกแบบพวกหน้ากากเนาะ
เดี๋ยวผมจะบอกก่อนแล้วกันไอ้
กูก็ไปหาอะไรของกูทำอะเนาะ
ว่ายัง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 อยู่เหมือนเดิมครับสตาร์ ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ก็ ก็อาจจะต้องวางแผนเพราะว่าผมว่า ก่อนจะถึงเดือนห้าเนี่ยผมจะวางให้มันถึงปีหนึ่งก่อนให้มันได้
แล้วมึง
ได้ได้ยาวไปถึงปีหนึ่งเลย
มึงมึง มึงอธิบายให้คนดูฟังมึงไปอ่ะมึงไปเดือนหกอ่ะ แต่มึงไม่ได้มึงไม่ไม่มึงไม่ได้ไปตลอดนะมึงไม่ได้ไปตลอดถูกป่ะมึงเอาไปเดือนสองเดือนอ่ะ
แต่ว่ามันก็มันมันก็มีแผน ถูกต้องถูกต้องแค่แค่แค่ไปทำแค่เดือนเดียวเออใช่
เออเดือนเดียวมันไปแค่เดือนเดียวนะความหมายอ่ะที่มันไปอ่ะมันอาจจะไม่อยู่กันสักเดือนหนึ่งสองเดือนคือไม่วุ่นวายกับ GTA เลยอ่ะไม่รับรู้อะไรเลยอ่ะรู้แต่ว่าไม่แบบไม่ได้ยุ่งถูกไหมเพื่อน
ต้อง
อืม
แต่ว่าสิ่งที่คนดูจะได้เห็นเนี่ย ก็คือสตาร์ลีน่าพอจบแล้วเนี่ยก็กำลังคุยเรื่อง มันจะเป็นแบบนี้สมมุติถ้าเรายกตัวอย่างแค่สตาร์กับดาวแล้วกันเนาะ เรายกเรายกเรายกตัวอย่างแค่สตาร์กับดาว โอเคสมมติถ้าสตาร์ทาวแล้วก็ดาวทาวเนี่ย มันคนละเมืองกันถูกปะ
อ่ะคนละเมือง
อ่ะจริงๆมันไม่ได้มีแค่สองเมืองหรอกมันมีอาจจะเป็นสิบเมืองเลยที่ที่ที่อยากจะสนุกด้วยกัน
อ่าฮะ
โอเคเราจะมีเราจะสร้างมาเมืองเมืองใหม่มันหนึ่งเมือง get ไหม
อ่า
ในนั้นจะไม่มีการ
ทำทัวร์แข่งแดกปลาร้าเจ๊แหม่มไหม
ในนั้นจะไม่มีการฟาร์มเลย มีแค่การ
แป๊บนึงเพื่อนหยุดก่อน
ใครตายก่อนแพ้เงิน
ตีอย่างเดียว
กูปิดโดแป๊บนึง
ประกันก็เอาเงินโดไปรักษา
อ่ะปิดโดละอ่ะเพื่อนต่อเลย
อ่ะ คือตรงเมืองใหม่เนี่ยมันจะเป็นการแค่ตีอย่างเดียวสมมุติถ้าสตาร์กับ GTA เขาเอ้ยสตาร์กับดาวเข้าร่วมใช่ไหม
อ่ะสไตล์กระดาษ
สมมติถ้ามึงมึงอยากเจอคนที่ดาว อันนี้มันจะมันจะมีแต่ได้กับได้สมมติถ้า SMD อยากเจอกับ เอ็กซ์ ดี ที่ดาว get ไหม
อ่าอ่า
มึงมึงแลกของเช่าเช่ามึงฟังกูนะ
คนละเมืองกัน
มึงแลกของอ่ะสมมติถ้ามึงอยากได้ปากหลาม มึงต้องเสียเงินที่สตาร์เนี่ยหนึ่งล้าน
อืม
หนึ่งล้านหนึ่งล้านบาท
ครับ
มึงซื้อ มึงสี่สิบสล็อตมึงต้องเผาเงินออกไปเยอะเท่าไหร่
ก็เยอะอะเยอะอะเพื่ออยากไปเล่นกับอีกเมือง
อ่ะอันอันนี้แค่ยกตัวอย่างอ่ะสมมติอ่ะถูกต้องเราไปเมืองใหม่
อ่า
โดยที่เราจะไม่เสีย เราโดยที่เราจะไม่มีการฟาร์มเพราะว่าอ่ะสมมติถ้ามึงมึงแลกไป SMD แลกไป
อ่า
เผาเงินออกไปร้อยล้าน
ถูกเผาออกจากเมือง
เอ็กซ์ ดี อยากเจอเหรอ เอ็กซ์ ดี อยากเจอ SMD ก็
ก็ร้อยล้าน
ก็ไปเผามาที่ดาวร้อยล้าน
เออโอ้โห
แล้วมาตีกันตรงนี้ get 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 feel ไหมคือ
อ่าก็คือมีเมืองกะ
เจ้าของเซิร์ฟมันก็ได้เจ้าเจ้าของหมายถึงเจ้าของเซิร์ฟสตาร์หรือว่าดาวก็ได้เพราะว่าได้เผาเงินออก
อืม
แล้วก็ได้ได้สนุกกันที่ที่เมืองใหม่
อืม
get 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 อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเราจะไม่เอาเมืองใหม่เนี่ยเราเราเราจะไม่เอาเมืองใหม่เนี่ย
อ่าเก็ตอยู่กูกูดูกูคิดตาม มามาทำถูกไหม
เราจะไม่เอาเมืองใหม่มีฟาร์มเราจะเราจะพยายามไม่สมมติถ้า
อ่า เอามาทำ
เรามีฟาร์มเนี่ย เราจะเราจะกระทบกับเมืองที่เข้าร่วมด้วยถูกไหม
อ่าถูกที่เขามาเล่นกับเราเขาคิดว่าเราได้ผลประโยชน์
อ่าเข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 าก็จะมาเล่น ถูกต้องตรงนี้เราจะไม่มีฟาร์มเราจะให้เขาเผาว่าสมมติว่าอ่ะยกตัวอย่างมาหนึ่งเมืองแรกนะหนึ่งเมืองปุ๊บ ยังไงเขามันมันมันมีแต่ผลดีนึกออกไหมมันได้เผาเงินในเซิร์ฟด้วยมันได้สนุกกันด้วยคนดูได้ดี happy หมดทุกฝ่าย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไม่มีไม่มีการฟาร์มอยู่เมือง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 ใหม่
อยากอยากอยากกูอยากเจอกับ
เพราะว่า ตีเสร็จจบตีเสร็จจบออกกลับกลับไป
อยากกู อย่างกูอยากเจอกับ JAK อย่างเงี้ยก็เสียคนละล้านอ่ะสี่สิบคนอ่ะ
อ่า ถูกต้องกูคิดว่าเขาก็น่าจะมีความสุขเพราะว่าเขาก็ได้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 เผาได้เผาเงินออกจากประเทศจริงๆไม่ได้มีแค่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 แก๊งหัวเมืองนะ
เพราะว่าเขาแฮป ได้เผาเงินออก อ่า ไม่ต้องมาฟาร์มด้วย
ทุกเมือง ไม่ทุกทุก ทุกแก๊งในเมืองสามารถตีกันได้หมดเลยคุยกันแล้วมาตีกันได้เลยมีตำรวจให้มีอะไรพวกเนี้ยก็คือ มัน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 ได้เผาของออกจากเมืองแค่นั้นเอง
อืม
กูคิดว่ามันน่าจะมีแต่ แต่ข้อดี
พวกเกาะอะไรก็เอาไปเองได้ถูกไหม
ทุกอย่างก็ต้องซื้อก็ต้องใช้เงินหลักอะ เงินจากเมืองหลัก
User joined your channel.
อ๋อ
ซื้อ get ไหม
ทำอะไรครับพี่ชาย
อืมอืม
เออมันก็
อุ้ยแจ๋วว่ะแจ๋วว่ะ
ก็กูคิดว่ามันน่าจะสนุกกูคิดว่าน่าจะทิ้งท้ายตรงนี้ก่อนก่อนไป น่าจะสนุก
อยากเจอกับไอไอไดมอนเฮดไอชุดชุดซัมเดย์สมมุตินะไอนิวเวอร์อะไรก็คนละล้าน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มันได้เผาของออกจากเมืองตัวเองที่เล่นด้วย
ระวังโดนจดนะคืออะไรครับ
โอ้ย นี่เลยอันนี้ผมแค่พูดให้ฟังเฉยๆก่อนที่ผมจะจะไปทำอย่างอื่นเนี่ยผมอยากทำตรงนี้ให้มันให้มันสำเร็จก่อนแต่ว่ามันมันก็ไม่มันก็ยากอยู่เพราะว่าคนที่จะเข้ามันก็ต้องให้ให้ให้
โดนปรับ
database กับผมด้วยไงมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นไม่ได้แค่นั้นเอง
อืมต่อไอ้พูดน่ะมันเราพูดได้เนาะ
มันทำ
แต่พอทำ
แผนน่ะมันมีออกไปแต่ว่าพอทำจริงๆมันจะ มันจะมีปัญหาไหมผมก็ยังยัง อยากให้มันเกิดแต่ว่าก็ก็รู้ว่ามันใหญ่แต่ก็อยากให้มันเกิดเพราะว่าเราเรา เราไม่ได้สนกันอยู่แล้วตีกันยังไงอะไรยังไงเราสนแค่เราได้เผาเงินออกจากเมืองหลัก แล้วเมืองใหม่เนี่ย
อ่า
ไม่มีการฟาร์ม เพราะว่าถ้าถ้าเมืองใหม่มีการฟาร์มเนี่ยอ่ะสมมุติถ้าอย่างยกตัวอย่างดาวคนอยากจากเมืองดาวเขาก็อยากมาฟาร์มอยู่นี่เราต้องไม่ให้เขากระทบกับเมืองหลักที่เขามา
อ่าถูก อืม ถูกถูก
แค่ตีอย่างเดียว แค่เอาสนุกความสนุกไปให้คนดูอย่างเดียว
เล่นคือเล่นอ่ะ ดีด้วยลื่นด้วย
ใช่
แต่ไม่
ไม่มีการฟาร์มจะไม่มีการฟาร์ม
ไม่มีการฟาร์มอ่าถูกลื่นด้วย
ไปอยากฟาร์มเอาไปฟาร์มไปฟาร์มเมืองตัวเองซะแล้วก็แลกของมาตีจบ
ถูก อย่างแฟมอย่างแฟมแบบยกตัวอย่างแบบไม่เข้าใจนะผมอยากเล่นกับเลลิเปอร์อ่ะ
กูคิดว่าน่าจะ happy ทุกเมือง
อยากข้ามเมืองมาเจอกันเมืองกลาง
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ถูกป่ะกะเลลิเปอร์จ่ายมาดิ
ถูกต้องอ่าอะไรมันก็
สี่สิบ M
ไปแลกมาดิไปแลกไปแลกจากเมืองตัวเองเลยไปเผาเงินออกจากเมืองตัวเองเพื่อมาตีกับ SMD อ่าถูกต้อง
เออไม่รู้ว่ากี่บาทอ่ะเออ ไม่รู้หรอกว่ากี่บาทอ่ะถ้าจะมาตีอ่ะ อืม เข้าใจเข้าใจ
อืมวันนี้มันมันอาจจะใหญ่นะแต่ว่าก็อยากจะทำให้มันสำเร็จก่อนที่ผมจะไป ก็อยากจะทำให้มันสำเร็จก่อนเพราะว่าผมว่ามันน่าจะสนุกมันน่าจะกำไรคนดูกัน
อะไรอ่ะเขาคิดไว้
กันเยอะแน่นอน
เขาคิดไว้แล้วคืออะไรครับ เขาคิดไว้แล้วคือคืออะไรครับ
โอ้ยมันเรื่องเล็กเรื่องน้อยเพื่อน ไปคิดใครอะไรมันมันมันไม่เกี่ยวหรอก
ทุกคนมีความคิดหมดอ่ะกูว่าไม่ไม่ไม่ช่างมันเถอะเนาะเพื่อนเนาะ
อืมใช่เราแค่ไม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 ่ ไม่พูดดีกว่า ตอนนี้ผมพูดในแนวทางสตาร์ให้ฟังเฉยๆไอ้เรื่องส่วนเรื่องลิขสิทธิ์อะผมไปรอคนเป็นที่เป็นผู้ใหญ่อะ พูดดีกว่าส่วนตัวผมผมไม่ไม่ ไม่มีความรู้ ได้หรือไม่ได้ผมก็ไม่ทำ ไปทำแนวอื่นซะจบมันมีให้เลือกตั้งหลายอย่าง ทำเลือกทำไปดิ ไอ้ตรงที่ผมอยากจะทำหลังหลังจากไอ้จบสตาร์อารีนาเนี่ย
ทำดีเพกำลัง
มันได้ช่วยเมืองด้วยผมว่าผมว่ามันได้เผาของออกจากเมืองด้วย
อ่ะฮะ
ว่ามันน่าจะ ดีแต่ว่าสิ่งที่มันยากก็คือการทุกเซิร์ฟต้องต้องให้ database เรามันมันก็อาจจะ ต้องทำเป็นในรูปแบบบริษัทหรือว่าอะไรก็ก็ต้องไปคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมันสำคัญไง ดี บี มันสำคัญมากๆสำหรับ เซิร์ฟเซิร์ฟนั้น
อือฮึ
ก็ต้องก็ต้องกว่าจะคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้แต่แต่อาจจะแอบยากนิดนึงแต่ก็อยากอยากอยากทำให้มันเกิดขึ้น
อืม ก็ก่อนก่อนก่อนมึงจะไปพักใช่ไหมไปทำเกมของมึงอ่ะในสองเกมอ่ะ
ใช่